สวัสดีครับ จากช่อง D.A.D.channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมา เขาเรียกแนะนำก็ดูแปลกๆเนาะเหมือนกับแนะนำเทคนิคแล้วกันครับว่า คือเคยไหมครับเนี่ยสำหรับหม้อข้าวที่เป็นรุ่นใหม่อย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องเนี่ย ตัวเนี้ยพอมันโดนความร้อนมากๆมันก็จะเสียนะครับเนี่ยมันหักไป แล้วมันก็เด้งขึ้นมา ใช่ไหมครับ ปัญหามันก็คือว่ามันไม่มีตัวล็อกแล้วจะหุงยังไง คือแรกๆเราก็ เอาของที่หนักหน่อยมาครอบไว้แต่นี้มันมีตัวระบายอากาศอยู่ตรงนี้ครับเราก็ จะรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่ แต่ว่าเทคนิคนี้ง่ายๆนิดนึงครับก็คือจะมีตัวหิ้วอยู่เห็นไหมครับ ปกติมันอยู่ด้านหลัง ก็แค่สับลงมาครับ นี่อันนี้คือหุงได้เลยนะ พอเราทำแบบนี้ปุ๊บ
ก็คือล็อกไว้ล็อกไม่ให้มันเด้ง
มันนิ่งเลยเนี่ยนิ่งเลย เนี่ยผมทำให้ดูเนี่ย ล็อกไว้
ล็อกไม่ให้มันเด้งขึ้นมาจะได้หุงข้าวได้ปกติ
ใช่ ก็ปัญหามันก็จะเกิดว่าอันนี้เสร็จแล้วเราก็สั่งตัวใหม่ มานะครับ
อันนี้สั่งจากแอปสีส้มนะคะ
อันนี้เราก็ใช้สปริงตัวเดิมเพราะว่าดูสภาพแล้วมันยังโอเคอยู่เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหักไป เดี๋ยวผมจะ เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนให้ดู นี่ครับตัวใหม่
เอามาเปรียบเทียบกันดิ
สั่งมานะครับมันของยี่ห้อ Philips มันใช้ได้3รุ่นนะเท่าที่ผมดูในแอปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดู ก็คือจะบอกเทคนิคตรงนี้ครับว่าบางคนไม่รู้ใช่ไหมครับก็ต้องจะทำยังไงแล้วจะหุงข้าวกันยังไงแก้ปัญหาช่วงระยะเวลาที่ของยังไม่มาหรือว่าเรายังหาอะไรไม่ได้ นะครับ
ไม่ต้องไปซื้อหม้อหุงข้าวใหม่
ใช่มันสามารถใช้ได้เพราะ
ช่วงที่เราของมาส่ง
ตัวล็อก เนี่ยแน่นมากนะ
เอาหูมันล็อกไว้ค่ะ
หุงได้ปกติเลย ล็อกได้ปกติเลย แล้วเราก็จะมาแก้ไขตัวนี้ครับ ในวันนี้ ของส่งมาแล้ว แล้วก็สปริงนะฮะตัวเดิมใส่เข้าไปที่เดิม
เดี๋ยวนะมองไม่เห็นมือบังอะ
แล้วก็ เนี่ยครับแล้วมันก็จะมีตัวรับอยู่ ตรงกันนะครับ
มือบังอะ
ก็เกาะลง ก็คือเอาสปริงอะฮะมันจะมีตัวรับอยู่ก็ใส่ แล้วก็จับใส่ลงไป ที่เดิมมันนะครับ ใส่ข้างใดข้างหนึ่งเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาดันอีกข้างหนึ่ง
<laughs> เห็นข้าวด้วย หุงข้าวไว้
เนี่ยครับเราก็จะได้ปุ่ม อันใหม่มาใช้แทนอันเดิมนะครับ ราคา186 บาท อันนี้คือฟรีค่าส่งนะพอดีผมเก็บ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะคูปอง
โค้ดส่งฟรี
โค้ดส่งรถ โค้ดส่งฟรีอะ เนี่ย แล้วก็ใส่ที่เดิม เรียบร้อยครับ
อันนี้เป็นยี่ห้อ Philips นะคะอันนี้ใช้ได้3รุ่นเหรอ3ยี่ห้อหรือ3 รุ่น
ใช้ได้ 3รุ่นของ Philips แต่ว่า
3 รุ่นของ Philips
มันมีอะไร3030หรืออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจผมก็ดูแล้วมันมีเลข โมเดลรุ่นผมก็เลยสั่งมา เนี่ยครับ ปกติแล้ว
ใช้ได้แล้วไม่ต้องไปซื้อหม้อหุงข้าวใหม่ด้วยใบตั้งหลายพัน ตอนแรกนึกว่าต้องเสียเงินซื้อหม้อหุงข้าวใหม่นะ โอเค
ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละครอบครัว เผื่อมีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดที่แบบเจอปัญหาแบบนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆซึ่งบางคน ไม่คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะครับในการแก้ปัญหานะครับ ก็ สั่ง ของระหว่างรอจะทำยังไงจะหุงยังไงหรือบางคนทำไม่ได้อาจจะ เสียจะทิ้งไปแล้วซื้อใบใหม่เนี่ยมันแค่ตรงนี้เสียดายนะครับ ก็ ฝากเช่นเคยนะครับฝากช่อง D.A.D Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง D.A.D Channel ของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ